วันนี้ค่ะเรามาสรุปเรื่องราวของครูกายแก้วนะคะ ครูกายแก้วเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จริงไหมแล้วมีการใช้ลูกหมาลูกแมวบูชาจริง ๆ หรือเปล่างานนี้มีคำตอบแล้วนะคะ ทางด้านของเพจหมอแลบแพนด้าค่ะ มีการออกมาสรุปใจความจากรายการโหนกระแสที่มีการนำเสนอเรื่องราวของครูกายแก้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องราวของครูกายแก้วตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสในสังคมอย่างมากเลยค่ะ ถกเถียงกันหนักมากเลย แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวของการบูชาด้วยหมาแมวด้วยนะคะ ทางเพจมีการออกมาระบุค่ะว่าไอ้ที่ถกเถียงกันอยู่เนี่ยว่าครูกายแก้วเคยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จริงไหม ทางฝั่งของนักประวัติศาสตร์ค่ะ มีการยืนยันตามหลักฐานนะคะว่าชื่อของครูกายแก้วเนี่ยไม่มีในจารึกว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ของพระองค์เนี่ยมีจารึกอยู่แค่ 2 ชื่อ คือ 1ศรีชยมังคลารเทวะค่ะ แล้วก็ 2ศรีชยกิรติเทวะนะคะ ส่วนภาพที่เหมือนว่าเป็นการแกะสลักอยู่ที่ผนังปราสาทนครวัดเนี่ยคือดูคล้ายๆกับครูกายแก้วมีปีกเลยอะนักประวัติศาสตร์บอกว่าภาพนี้ค่ะ สลักมานานแล้วกว่า 500 ปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สลักในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เลย จริง ๆ เป็นภาพของฤาษีนั่งอยู่ไม่ใช่ครูกายแก้วแต่อย่างที่คนคิดนะคะ ไม่ใช่เลยสำหรับฝั่งที่นับถือเรื่องราวของครูกายแก้วค่ะ บอกว่าครูกายแก้วเนี่ยมีปรากฏอยู่ในวิชาครูธรรมเก้าโกฏนะ ซึ่งมีชื่อว่าครูธรรมสุวรรณกาย หรือว่ากายทองนะคะสุวรรณกายเป็นกายสีทองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอาจารย์สุชาติเนี่ยก็คืออาจารย์สุชาติเป็นผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวางแล้วก็พระตรีมูรติที่แยกราชประสงค์ใช่ไหมคะได้มีการนิมิตเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้ว่ามีปีกนะ มีเล็บสีแดงนะ แล้วต่อมาค่ะ อาจารย์สุชาติเนี่ยก็ได้เรียกท่านเองว่าครูกายแก้วเหมือนตั้งชื่อขึ้นมาเองนะคะ สรุปก็คือชื่อนี้เนี่ยเอามาจากการที่เรียกกันทีหลังนั่นเองค่ะสำหรับคนที่นับถือบูชาเนี่ยบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำแล้วรู้สึกสบายใจ และที่จริงเนี่ยไม่ได้มีการบูชาด้วยของสดหมาแมว บูชายันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่บูชาด้วยดอกไม้ ผลไม้ขนมหวานหรือว่าทองคำเปลวแค่นั้นเองค่ะ